มาถึงแล้วมาถึงป่าตองแล้วนะเนี่ย อันนี้ต้องเช็ค ต้องเข้าไป จดชื่อแล้วก็ล้างมือด้วยเจล มาป่าตองมาเที่ยวหาดป่าตอง จุดเช็คอิน นะ มีสติกเกอร์ติดอยู่ สีเหลืองสวัสดีครับ
เบอร์3ป่าตองสจ
โอเคสวัสดี <laughs> ตามนั้น
แก้มเขาทันทีเลย
ก็ <laughs> เอ้ย เนี่ยวงเด็กๆเล่นฮะ แน่นอนเนี่ย เด็กๆเขาเล่น ดีมากเล่นดีมาก บรรยากาศป่าตองยามค่ำคืน โอ้ยมีจุดเช็คอินเยอะแยะไปหมดเลย อ๋อ มาเที่ยวมาหากินกัน มีอะไรกินมั่งโอ้บรรยากาศอย่างสวยเลยเนี่ย สวยงามมากเลยโอ้โหบรรยากาศณหาดป่าตองขนาดนี้ จะพาเดินดูเรื่อยๆน่านั่งสบายๆเลยครับ เย็นดีโอ้ยสวยงามมาก นี่คือหาดป่าตองยามค่ำคืน มาเที่ยวกัน นั่งเล่นกันดูดิสวยๆทั้งนั้นเลย นู่นชิงช้าไฟอยู่นู่น โอ้ยบรรยากาศ น่าชื่นชมเลยครับวันนี้ <laughs> เนี่ยบรรยากาศ สวยงามอลามตาจริงๆเลย ดูดิ โอ้ย มาเซลฟี่ไม่ค่อยดี บรรยากาศยามค่ำคืนหาดป่าตองนะเนี่ย เห็นไหมมีเตียงนอนให้ด้วยเนี่ย มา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 ใครจะมาก็รีบมาเลย มาได้ตลอด มาได้ตลอดนะครับ อาหารนั่งกินอาหารกันเพียบเลย เราจะไปกินอะไรดีวะ คนทำไมมันเยอะจังเนี่ยโอ้โห ดูสิ น่านั่งไหมอ่ะ เนี่ยบรรยากาศเย็นดีมาก ซุ้มอาหารเพียบเลยนะครับ ซุ้มอาหาร สดชื่นเลยเนี่ย เอาสักขวดดีไหมล่ะ ไอ้ยา ดูดิ ดูดิ ใครไม่ได้มาก็เสียดายมากเลยนะเนี่ย นู่น <laughs> นั่น อันนี้หมูกระทะ โอ้โห กินหลักร้อย วิวหลักล้านเลยนะ โอ้โหเนี่ย มันสวยงามมาก ก็จัดไปเรื่อยๆ จัดไปถึงสิ้นปีนั่นแหละคุณผู้ชม มีที่นั่งเล่นด้วย อันนี้เราเดินอยู่หาดป่าตอง ดูดิ น่านั่งไหมล่ะ โอ้โห เดินเลาะเข้าไปตรงนี้ก่อน โอ้โห สุดยอดมากเลย มันไกลมันเยอะ เนี่ย มีนั่งกินที่นั่งสบายสบายโอ้โห มันอลังการงานสร้างมากเลยนะ มาถึงออกมาแล้ว จะกินอะไร โอ้โห อย่าบอกว่าจะกินกุ้งมังกรนะ ไม่กินแล้วล่ะกุ้งมังกรอ่ะ หอย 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 ด้วย หอยนางรม60 บาท โอ้ นี่ไง หอยนางรม ตัวละ15 บาท โอ้ เนี่ย น่ากินเลยเนี่ย
100ค่ะชุดละ100
ชุดละ100เอาสักชุดไหมล่ะ
ตัวละ15หมดแล้วขายเป็น10ตัว100เลยวันนี้หนูขายแบบแกะสดค่ะนั่นคือตัวโชว์
เหรอ 10 ตัว 100 โอ้ ยังมีอยู่ใช่ไหม
มีอยู่
เดี๋ยวไปแล้วเดินมา โอ้โห น่ากิน โอ้ อันนี้ก็สดๆเลยครับ มาเลือกเอา ตัวละเท่าไหร่เนี่ย กุ้งมังกรตายสดๆ ตัวละ799 อันนี้กล่องเป็น699 800อยู่หาดป่าตองครับ อันนี้ก็ยังย่างสดๆอยู่เลยเนี่ย ไหนมาดูมาดูมาดู มาดูเขาย่างกุ้งมังกรไอ้นี่ยังไง เอาแล้วเหรอเนี่ย เอาอีกแล้วเนี่ย <laughs> วันนี้ก็มากินอีกละ โอ้เอา นี่แกะหอยสดๆเลยเนี่ยแกะสดๆเลย โอ้โหเนี่ยเอาเดี๋ยวมากิน เออ เวียนหัวอย่าเวียนหัว เนี่ย เออ เล่นดนตรีสด นั่นโอ้โหเนี่ย ไปหากินกันเรียบ ยังอีกไกลอีกไกลอีกไกล ยังอีกไกลเลย
มาต่อกับเพลงต่อไปกันเลยนะคะกับเพลงสู้ค่ะ
โอ้โหนี่บาร์บีคิว ของกินมากณหาดป่าตอง นี่คือชายหาดป่าตองนะ
ไม้60 บาทเอาสองเหรอคะ
โอ้โห นี่คนเยอะมากเลยนะเนี่ย ใครว่าไม่มีคน ดูดิคนเต็มเลย โอ้เพียบเลยเอาออกมาดูข้างนอกมั่ง เนี่ย โอ้โหบรรยากาศสุดๆเลยครับ เนี่ยบรรยากาศยามค่ำคืน คนแน่นเลยเนี่ย โอ้โหเยอะมากเลย มันน่านั่งมากเลยนะครับพูดดิ ไอ้ยา นี่คือหาดป่าตอง โน่ คนเต็มเลย โอ้ยเมื่อกี้ได้ถ่ายหรือเปล่าวะ เนี่ยเต็มเลยเนี่ยแทบเพียบเลย เนี่ย ยามค่ำคืนหาดป่าตอง สุดหาดทางโน้นเลยล่ะครับ โอ้ย อะไรจะสวยงามขนาดนี้ ดูสิเนี่ยไอ้ยา ไกลมากเลยโน่นโน่นโน่น ไกลเกินเดินไม่ไหวละ เอามากลับมาหน้าเวทีใหม่ โอ้บรรยากาศ โอ้โห วิวหลักล้านเป็นพันล้านแสนล้านนู่นน่ะเนี่ย โอ้ วิวหลักล้าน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 เลย เนี่ยอาหารก็ขายเพียบเลย นี่สวยๆดูเนี่ย ผ้าบาติก น่ะ
ไม่ใช่ขึ้นมาเพื่อแพ้ใจลุยต่อไปอย่ามัวเดินโดนชะตาความที่เป็นไปเองใจ
มาดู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 ทำอะไรกันเนี่ย
นี่แหละคือคุณค่าเป็นตำราน้องเมื่อไรสู้สู้สู้
เพ้นโอ้ รับเพ้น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 นั่น ไอ้ยา สุดยอดสุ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 ดเลย ร้อน โอ้ ร้อนร้อนโอ้โห เดี๋ยวเดินทั่วกัน เขามากิน หอยนางรม กินหอยนางรมกินเบียร์ เนี่ยกุ้ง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  อาหารทะเล ร้านพี่หอย โอ้ ดูสิบรรยากาศ หลักล้านแสนล้าน
ขอเสียงปรบมือให้กับครูฟรองของเราหน่อยค่ะ
นี่ ร้านนี้สุดยอดเลย แม่มาดี นี่บรรยากาศสุดๆเลยดูดิ โอ้โห นี่หาดป่าตองเนี่ยเป็นไปได้ งานก็จะจัดไปเรื่อยๆ ถึงสิ้นปีนู่นนะ ชุดสวยงาม ดูดิ โอ้โห สุดยอดเลยครับ สวยมากเนี่ย ที่หาดป่าตอง หมูกระทะ เอ้าจะได้กินหรือยังเราหาที่นั่งก่อน โอ้โหร้านหมูกระทะ อย่างหรูเลยครับ
ลุยต่อไปอย่ามัวโดนดวงชะตาความสำเร็จไปเองข้างใน
โอ้โห
ต้องเสียต้องรับเปลี่ยนไปจึงได้มา
เนาะ ดูเอาเนี่ยหาดป่าตองนะเนี่ย เช็คอินที่หาดป่าตอง
หรือจะยอม
เฮ้ ยอมแพ้
สู้
ไม่ยอม
หรือจะยอม
บรรยากาศสุดอลังการ แห่งงานสร้าง ขายดิบขายดีเหลือเกิน โอ้โห เดี๋ยวมันน่านั่งมากเลย โอ้โหสุดยอดเลย หาดป่าตองนะเนี่ย นะครับ มาเที่ยวงานหาดป่าตอง เนี่ยโอ้โหสวยงามมากเยอะแยะไปหมดเลย เช็คอินได้ทุกที่ดูดิ โอ้โห ร้อน อยู่หาดเลยเนี่ยอยู่ที่หาดป่าตอง
ขอเสียงปรบมือให้กับ Hurricane Band หน่อยครับผ่านกันไปนะฮะกับวงแรกจากทีมงาน
มา
KMG นะฮะนั่นก็คือต้องมิวัสิกกรุ๊ปนั่นเองนะครับ
คร บ สุดยอดเลย มานั่งกินอาหารเยอะแยะไปหมดเลย มาใครจะมาก็รีบมาเลยนะ
เอาละ ตัวเล็กๆแบบนี้ดูว่าฝีมือจะเล็กตามตัวหรือเปล่านะครับมาถึงทีมที่ 2 จาก KMG นะฮะมีชื่อว่า
เอาให้ดูใหม่
Monster Rock Band นะครับมารู้จักสมาชิกนิดหนึ่งน้องนโมมือคีย์บอร์ดครับ
ตามนี้
พรุ่งนี้มีมานะคะเปลตรงนี้ที่น้องๆนั่งเนี่ยวันนี้จะบอกเลยนะว่าถ่ายเวลาใดสวย เปลอันนี้นะคะ
กินเย็นเนาะ
คุณต้องถ่ายตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาแล้วเปลอันนี้หากอยู่ในช่วงเวลา
อันนี้ลง YouTube
9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาน้ำจะซัดมาถึงเปลได้เลยนะ บอกเลยว่าสวยงามมากนะคะ
โอ้โห นู่นนะ
แล้วในส่วนของบันไดสวรรค์ที่ตรงไว้หน้าโรงแรมบ้านลายไม้
วิวหลักล้าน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  ไม่ใช่หลัก
ซึ่งเราได้อนุเคราะห์จากโรงแรมบ้านลายไม้นะคะ
ล้านอย่างเดียวนะ
ได้ทำประตูสวรรค์นะคะ
สุดๆเลยครับ
บันไดสวรรค์อยู่มุมโน้น ท่านถ่ายได้ทุกช่วงเลยไม่มีแดดนะคะ
โอ้โห
แต่สำหรับไวลี่แล้วถ่ายช่วงใดสวย
ใครจะมาก็มา
ไวลี่ชอบตั้งแต่ช่วงเวลา
กลางคืนนะ
บ่าย 2ถึง4โมงเย็น
เดี๋ยวเราจะมาถ่ายดูกลางวันให้ดูด้วย
เหตุผลเพราะอะไรคะ พระอาทิตย์ตกมาที่ประตูสวรรค์พอดีเลย
20 บาทโอ้โหเห็นอยู่กรุงเทพมันขายมัน60เป็น100นู่น โอเคเอาเลย